ได้ราคามาอยู่ที่ห้าหมื่นห้า
โอ้โห
What you talking about? Give me motherfucking clout. What you talking about? I connect from the north to the south. What you talking about? Give me motherfucking clout.
ดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MSX ตจพและอยู่กับผมแดงตจพนะครับ วันนี้เจอกันที่สนามปักควายเช่นเคยนะครับ เสียงดังเหมือนเดิม เพราะว่ามีพี่เขามาซ้อมรถอีกแล้วนะครับ เป็นสูตร CRF สองห้าศูนย์ อาร์ แต่วันนี้คันที่ผมจะมารีวิวก็คือคันนี้ครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอเพื่อนๆไปกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง MSX ตจพเป็นกำลังใจให้กับช่อง MSX ตจพได้ก้าวเดินต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมไปดูกันเลยครับผม
Second night I've dreamt about you, babe. I don't know how I should tell you, babe, that lately I get lost thinking about you. I admit that I can't be without you. The air that I breathe doesn't mean nothing if you're not here, giving me something I can hold on to. Baby, please don't leave.
เรามาพบกับเจ้าของรถกันเลยครับผมสวัสดีครับพี่นพครับผม
ครับครับ สวัสดีครับผม
นี่คือพี่นพนะครับ เป็นช่างภาพใช่ไหมพี่
ใช่ช่างภาพครับถ่ายแบบครับ
เป็นช่างภาพถ่ายแบบนะครับ แล้วก็น้องๆในฮาเลมของพี่
ใช่ก็มีพอสมควรไม่เยอะมากนะครับมีพอสมควร
มีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ Facebook ของพี่นพให้เพื่อนๆที่คนไหนที่อยากติดตามพี่นพเข้าไปติดตามได้นะครับผม
ครับ
โอเคครับ คันนี้ก็เป็นคันไหนครับ
ตอนนี้เป็นเอ่อ Honda CRF สองร้อยห้าสิบ นะครับ สองร้อย
ครับผมสองร้อยห้าสิบ L
L แต่ได้อัพเป็น remap สามร้อย มาแล้วนะครับ ความแรงของมันก็พอสมควร
ความแรงมาตรง
ตอนแต่เดิมทีได้รถมาเนี่ยไม่มีความแรงเลยเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดทั้งคันเลย
ครับ
แล้วก็มาขี่เล่นในสนามที่นี่ก่อน ขี่ตามในกลุ่มในทีม แต่แล้วก็ได้จังหวะที่ว่าเอ้ยมันต้องเพิ่มความแรงแล้วแหละ เพราะว่าเวลาเราไปขี่ตามน้องๆเข้าป่งเข้าป่าเนี่ย มันจะได้มันจะได้ทันกันนะครับ
ครับผม แล้วคันนี้ผมอยากรู้ว่าพี่นพได้มามือหนึ่งหรือมือสองครับพี่
เออเป็นมือสองครับแต่เดิมทีเนี่ยเจ้าของเขาอยู่กรุงเทพเขาซื้อมาจอดเลขไมล์ตอนนั้นน่าจะประมาณ
เป็นมือสองนะ ครับ
สี่พัน แต่หลายปีแล้วนะรถนี้รถรุ่นนี้ปี
สี่พัน
สิบสอง
รถปีสิบสอง
นะครับ เลขไมล์อยู่แค่ สี่พัน แล้วก็วิ่งน้อยมาก
ครับ
ได้ราคามาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้า
โอ้โห
แค่ห้าหมื่นห้าทั้งคันนะครับ แล้วก็สภาพใหม่กิ๊บทุกอย่างมีครบทุกอย่าง ได้ล้อสองชุด ได้ล้อโมตาร์ดหนึ่งชุด
ครับ
แล้วก็ล้อล้อดอกอีกชุดหนึ่ง
ครับ อ่าโอ้โห
นะครับ
ได้ล้อสองชุดด้วย
ได้ครับ
แล้วก็ ราคาห้าหมื่นห้าหาที่ไหนไม่ได้เลยนะพี่ใช่ไหม
ครับไม่ได้แล้วไม่ได้ครับ
เพราะว่าผมไปดูในกลุ่มมือสองนี่มีอย่างต่ำต้องเจ็ดหมื่นอัพนะ
ใช่ใช่
ปีสิบสองเนี่ย โอเคครับพี่นพ เดี๋ยวพี่นพช่วยแนะนำหน่อยว่าพี่นพแต่งอะไรไปบ้างครับ
เริ่มจากท่อนะฮะ เนชิมูล่าเนชิมูล่าตัวนี้ก็คือได้จากน้องที่อยู่ในทีมเหมือนกันให้มาเพราะว่ามันมันทำให้เราอ่ะเปิดคันเร่งได้ดี
ครับ
ได้แรงขึ้นนะครับ
แล้วก็คอท่อนี่
ขอท่อนี่ก็มาพร้อมกับที่แต่งเลยนะครับจากท่อนี้เลย
อ๋อ
น้อง
ได้มาทั้งเส้น
ทั้งเส้นเลยครับทั้งเส้นเลยใช่ใช่ให้น้องให้มาแต่งเพราะว่าเห็นพี่ขี่รถแล้ว
รุ่นน้องให้มานะครับพี่นพ
เริ่มสนุกแล้วก็เลยให้พี่มาแต่งเลยนะครับ
ครับผม
ก็เอาเอาเอาความสนุกมาลงอยู่ที่ท่อที่ส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือก็คือ remap remap ให้ได้สามร้อย
remap remap สาม
เครื่องไม่สามร้อย
remap มาเท่าไหร่ครับพี่
เอ่อถ้าแบบคิดเป็นตัวเลขค่าใช้จ่ายไม่มีเลยก็น้องน้องให้กล่องมา
ไม่มี
เออคือน้องเพิ่มเลยบอกว่าน้องน้องเปลี่ยนกล่องแล้วพี่เอากล่องนี้ไปเลยไปใช้เลย
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
นะครับ
ดีมากเลย เยี่ยมมากเลยครับ
ใช่ใช่ ก็มีน้องน้องน้องกันนะนะอยู่ในกลุ่มที่น้องกัน
ก็คือ อ๋อพี่กันนะครับพี่กัน
พี่กันพี่กันนะฮะพี่กันได้ให้ให้ได้กล่องด้วยแล้วก็มีท่อด้วยกลุ่มเราสนุกเพราะว่าขี่เพื่อเพื่อแลกเปลี่ยนกันแล้วก็เอาความสนุกด้วยกัน
ครับผม
ที่เหลือก็คือมีสเตอร์
มีทดสเตอร์เพิ่มนะครับ
สเตอร์ที่ทำเพิ่มขึ้นเพื่อเพื่อเวลาจะเข้าในป่าในการโดดในการขึ้นเนินจะได้ง่ายขึ้นเป็นสเตอร์เอ่อสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ครับขนาดว่าสี่สิบห้า
แล้วด้านหน้าล่ะพี่
ครับ ข้างหน้าเหมือนเดิมครับยังอยู่แค่สิบ
ข้างหน้าสเตอร์เดิม
เป็นสเตอร์เดิมเลยน่าจะ
กี่กี่ฟัน
น่าจะสิบสี่อยู่
สิบสี่นะพี่
นะครับ
สิบสี่ สิบสี่สี่ห้า ครับ ประมาณนั้น แล้วก็โช้คหลังเดิม
ช่วงหลังเดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลยเดิมๆทั้งคันที่เดิมๆคือมีแค่สเตอร์มีท่อแล้วก็ remap
ๆอ๋อ
นะครับแฮนด์ก็แฮนด์เดิม
แฮนด์เดิม
ยังไม่ได้เปลี่ยน
แต่ว่าใส่นวมเวล
ใช่ใช่
แต่ว่า
ใช่ตอนนี้เข้ามาเพิ่งที่เห็นบรรยากาศที่ว่าเพิ่งแตกนี่คือเมื่อวาน
ใส่นวมเวล อ๋อเป็น
เข้าป่า
เป็นอะไรครับที่หายไปเนี่ย
เนื่องจากไปเอ่อตีลังกาตรงเนินเอ่อริมเขื่อนริมเขื่อนคีรีธาน
เนิน อ๋อ
เข้าป่าตอนกลางคืน
ครับผม
ครับ
ไอ้ที่หายไปคือสปอตไลท์
คือเป็นสปอตไลท์ครับสปอตไลท์
สปอตไลท์อืม
นะครับ คือจังหวะที่ตีลังกาคือเรื่องเรื่องด้วยพี่อะชอบถ่ายแบบอยู่แล้วพี่พกกล้องไปด้วยใส่เป้ไปด้วยหนักแล้วขึ้นเนินสูงพี่เปิดคันเร่งแรงไป
ชอบถ่ายแบบ ครับ ครับ อืม
พอเปิดแรงปุ๊บรถก็เงยตีลังกากลับมาแต่โชคดีพี่พี่ไม่เจ็บอะไรกระแทกนิดหน่อยกระแทกแล้วพี่ก็หลุดจากรถเลย
<laughs> ไม่เป็นไร โอเค อ๋อ
เวลาเวลารถล้มเนี่ยต้องทิ้งรถอย่างเดียวพี่ทิ้งหมดทุกอย่างเพราะว่าพี่พี่จะไม่ไม่ไม่เกาะถ้าเกาะแล้วเราจะเจ็บ
ครับ อ่า save ตัวเอง
ใช่
save ตัวเองดีกว่า
ใช่เกาะแล้วจะเจ็บ
ครับผม อื่นๆก็ มีสติกเกอร์ใช่ไหมพี่ มีสติกเกอร์
สติ๊กสติ๊กเกอร์นี่ก็ได้รับการสปอนเซอร์จาก
รับสปอนเซอร์จาก
จากน้องในทีม
จากพี่
เอ่อพี่เมย์
จากพี่เมย์
ครั้งแรกก็ไม่รู้นะเขาจะให้พี่เขาก็เหมือนก็แกล้งแซวแกล้งนู่นนี่นั่นบอกว่าให้ในกลุ่มแบบบอกให้พี่ไปติดสติ๊กเกอร์รับสติ๊กเกอร์จากพี่บิ๊ก แล้วก็พี่เอ๊ะใครทำให้สติ๊กเกอร์ไม่บอกไม่มีใครบอกเลย
อ๋อ
จนกระทั่งมามาหลอกถามแล้วพี่ถึงรู้
อ๋อเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ก็ทำสติ๊กเกอร์ให้ทั้งทั้งคันเลยครับ
อ๋อ เซอร์ไพรส์สติกเกอร์จาก เจเมนะครับเจเมเจเมในกลุ่มจันทบุรี
เจเมย์ครับเจเมย์ครับ
Enduro ของเรานะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ประมาณนี้ฮะแค่นี้เองยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม
ประมาณนี้ แต่ว่าผมว่าพี่นพดีที่สุดเลย คือได้รถมาในราคาห้าหมื่นนี่โคตรคุ้ม
ใช่ครับ
คุ้มมากเลยครับ
คือตอนมาห้าหมื่นเนี่ยทุกอย่างเดิมๆหมดรถเดิมคือสีเดิมกระจกมีกระจกมองหลังมีอะไรทุกอย่างคือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
อ่า ครับ
นะครับเดิมๆได้ล้อสองชุดด้วยล้อ
เดิมๆได้ล้อสองชุดด้วย
motard ด้วยได้แม็กแม็ก แม็กกระทะ motard อย่างใหญ่เลย
อืม แจ๋วเลย ทั้งหมดทั้งมวลของ <laughs> รถพี่ลบก็มีเท่านี้นะ เพราะว่าไม่ได้แต่งอะไรมากเลย เพราะว่าท่อก็ได้มาฟรี ท่อฟรีแล้วก็ได้กล่องอัพสามร้อยฟรีๆแล้วก็ลดแรงขึ้นใช่ไหมพี่
แรงขึ้นมากเลยฮะแรงขึ้นตอบสนองความเร็วได้มากขึ้น
อืม แรงขึ้น ครับ
ลอยเคยลองขับได้ความเร็วถึงประมาณเกือบร้อยหกสิบ
โอ้โห
นะครับ
เกือบร้อยหกสิบเปลี่ยนกล่องใบเดียว
แต่ ใช่ครับเนื่องจากว่ารถมันเบาพี่เลยไม่กล้ามันอาจจะไปได้อีกนิดหน่อยนะฮะเลยไม่กล้าเพราะว่ากลัวมันจะมีปัญหา
อืม ก็จะมีปัญหา
ครับใช่ได้ใช่ได้แต่ต้องขอบคุณนะฮะขอบคุณน้องกันน้องกันที่ให้เรื่องกล่อง
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องท่อนะครับ
อ่าพี่กัน
ก็ช่วยนะครับ
ขอบคุณพี่กันเรื่องกล่องเรื่องท่อแล้วก็ขอบคุณ
ได้ครับ ครับแล้วก็ ของเจมีครับด้วยสติกเกอร์
เจเม สติกเกอร์ได้เซอร์ไพรส์ด้วย
ใช่ครับ
ครับโอเคครับทั้งหมดทั้งมวลของรถพี่นพในวันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วผมจะให้ Facebook ของพี่นพไปตามนะฮะเดี๋ยวบอกเลยนะครับสาวๆในฮาเลมของพี่นพเนี่ยน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมกับพี่นพต้องขอตัวลาไปก่อนอาทิตย์หน้าคราวหน้าจะมารีวิวคันไหนรอติดตามได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ